เบียนะคะเจ้าหน้าที่ R&D ของ,อของรวษาทไฟฟาร์มาสติเข้าค,ะค่ะสารสกัดมิวเลตมาตากสกัดเข้าบ้างคะ่ะทำให้เป็นผมเนี่ยมีความแข็งแรงช่วยเรื่องของการง่กของผมให้มีปริมาณที่มากยิ่งขึ้นช่วยลดอดาการหลุดร่วงของเส้นผมค,ะค่ะสกัดจากทับทิมนะคะมีวลช่วยทำให้เส้นผมเนี่ยแข็งแรงเนื่องจากว่าอุดมไปด้วยวิตามินและธาตุต่าง นอกจากทําให้ผมแข็งแรงแล้วเนี่ยยังไปยับยั้งระยะเพลรุธิระยะการเื่องของเส้นผมค่ะทําให้ผมของเราเนี่ยหยุดกาสภาพได้นานยิ่งขึ้นค่ะมีผลช่วยฟื้นฟูสภาพผมเสียให้กลับมานุ่มจดหว,วีชีวิตชีวาได้ด้วยค่ะสําหรับสา,ารจักรมาลาตินนะคะเป็นสารกระตุที่มาแบกด้วยค่ะจะมีผลช่วยเนเรื่องทำให้เส้นผมมีความนวลมัน และเสริมสร้างโครงสร้างต้นผมให้มีความแข็งแรงค่ะเพราะว่ามานาตีนียจะประกอบไปด้วยวิตามินีโแร่ได้ถ้าชื่อว่าลิก้าทำให้่ินมีความแขงแรค่ะมานาตีเนี่ยจะไปยับยั้งการทำงานของไฟเอลฟารีดัตเซซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ไปลิ่งให้เกิดฮอร์โมีเอสพีค่ะเมื่อฮอร์โมนีเอสพีมีปริมาณที่ลดลงการหื่วงของส้นผมก็จะลดลง สารสกัดมานาตินโทมานอกและมิเลตเป็นสารสกัดหลักที่อยู่ในผลิตภัณฑ์เสอร์มาหาฮเทอร์มิโตและเทอร์มิโตฟาสฟ์ค